คุณแม่ถามว่าเด็กเนี่ยส่วนมากถ้าเขาจะถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยเขาจะถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คุณแม่น่าจะมีลูกเล็กอยู่แต่ว่าไม่ได้บอกมาว่าเป็นลูกสาวหรือว่าลูกชายอะคุณหมอฟ้า
ด้วยความที่โลกในปัจจุบันมันไปไวมากอะแล้วมันมีโซเชียลด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะช่วงอายุไหนหรือว่าเพศไหนหมอว่าก็มีความเสี่ยงหมด
ค่ะ
สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำเพื่อป้องกันลูกของเราก็คือเรื่องของ literacy คือการให้ความรู้
อืม
บอกให้ลูกรู้ว่าพฤติกรรมการพูดแบบไหน
อืม
ท่าทางแบบไหนที่มันไม่ปกติ
ค่ะ
เช่นโดนจับอวัยวะเพศไม่ได้ถูกไหมกอดจูบลูบคลำใครมาทำเนี่ยไม่ได้ละต้อง
อืม
say no
อา
no เสร็จปุ๊บหนูก็ต้อง go ก็คือวิ่งแล้วไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่หนูไว้ใจได้
อืม
ผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ เพราะเหตุการณ์ที่เราเห็นหลายครั้งเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่ที่โรงเรียน บางทีเป็นผู้ใหญ่ใกล้ๆบ้าน
ค่ะ
บางทีเป็นพ่อเลี้ยงพี่เลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งบางทีเด็กเนี่ยเขา พอเขาเจอแล้วไม่เคยมีใครบอกเขามาก่อนว่าอันเนี้ยไม่ใช่ความผิดของเขา เขาสามารถที่จะ say no ได้ เขาสามารถที่จะมาบอกเราได้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเคสที่เรา lost ไป เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ
ต้องคอยๆบอกคุยกับเขาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กค่ะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ให้ความรู้เขาเขาจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะต้อง
อืม
say no แล้วเมื่อไหร่ที่เขาจะต้องมาบอกเรา
ค่ะ
รักคืออะไร